สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มันทำอะไรครับ
อ๋อมาซื้อทองครับ
เอาเชิญด้านในเลยครับผมคุณลูกค้าครับนี่ครับ
ครับผม
เอ่อต้องการเป็นไซส์ไหนครับ
นี่ครับไซส์นี้เลยครับที่เตรียมไว้เลยครับ
โอ้
อยู่ที่ ท้วนค่ะ ลดไปสองร้อยบาท
โอ้โหโก้ครับผม
ฮัลโหล อยู่โรบินสันเหรอ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาไงเจอแล้วเจอเป้าหมายแล้วเอาไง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 
ไหนอยู่ไหน
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนวะ
นั่งอยู่นั่งอยู่ รู้ได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวละ ว้าวนมัสการนมัสการ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ดี เจ Dreamer เนะครับผมก็โอ้วันนี้เป็นวันที่พี่มีความสุขที่สุดเลยครับผมเพราะพี่เนี่ยจะไปบุกราชบุรี ครับผมนะก็วันนี้เนี่ยพี่ก็จะไปเซอร์ไพรส์น้องปายด้วยนะครับผมต้องกล่าวก่อนว่าคือผมเนี่ยบอกน้องปายว่าอ่าน้องปายครับพี่เนี่ยจะไปวันอาทิตย์นะครับผมแต่ความจริงเนี่ยผมจะไปวันเสาร์เลยนะครับทุกคนไอ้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 โอเคก็โอ้โหเยอะ very good ไป let's go อยู่ที่ห้างโรบินสันนะครับผมนะก็คือผมหิวข้าวมากๆนะครับผมก็เลยพาทีมงานนะครับผมมาเลี้ยงกันสักนิดนึงนะครับผมนะก่อนที่เราแบบว่าจะไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเซอร์ไพรส์ที่บ้านใช่ไหมครับเซอร์ไพรส์ไปที่บ้านนะครับผมก็โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าตามมาครับผม
A few moments later.
นะครับตอนนี้นี่น้องปายก็อยู่ตรงนี้นะฮะ น้องปายครับเนี่ย
ไปค่ะ
ปายนี่หมายถึงน้องปายเน็ตไอดอล
ไปทางชีวิตค่ะ
โอเคขอตัวกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้ว
พาด
โอเคครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะมาเซอร์ไพรส์น้องปายกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อทองกันเลยดีกว่านะครับน้องๆตามมาตามมา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มันทำอะไรครับ
อ๋อมาซื้อทองครับ
เอาเชิญด้านในเลยครับผมคุณลูกค้าครับนี่ครับ
ครับผม
เอ่อต้องการเป็นไซส์ไหนครับ
นี่ครับไซส์นี้เลยครับที่เตรียมไว้เลยครับ
โอ้ระดับเสี่ยดีมนี่ต้องทองสิบบาทหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้มูลค่าสิบบาทนะครับผมลูกแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
เดี๋ยวจ่ายตังค์นะครับเงินสดครับพอดีพกเงินสดมาฮะ
เงินผ่อนหรือเปล่าครับ ผ่อนหรือเปล่าครับ ขออภัยครับขออภัย
นี่ฮะ
เดี๋ยวช่างฟอกตาให้
เดี๋ยว
มีมีร้อยเดียวครับ
อยู่ที่หกพันถ้วนค่ะ ลดไปสองร้อยบาท
โอ้โหโก้ครับผมโก้
มีส่วนลดด้วยนะครับ
นี่ครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวรอนับเงินโชว์ครับ
ร้านอะไรครับร้าน
เอาเงินโชว์นะครับ
ร้านอะไรครับ
ร้านทองลุงเพชร
อืมร้านทองลุงเพชรนะครับผม โอ้ยชิวๆ โหมันรวยมากมั้ง
ใช่ถ่ายรูปไหมหรือว่าไม่ถ่าย
ถ่ายถ่ายเลยพี่เออถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
นี่ครับคุณลูกพี่ครับ
ดีมากครับ
นี่ครับ
ตัดเอานะ
ครับผม อันนี้คุณอัดยาวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห ขอแนวนอนหน่อยนะครับ
ครับผม
ขอขอขอแนวทะแยงได้ไหมครับ
ได้ครับผม แหมอันทดสอบกันนี่นะคุณลูกค้าแหมผมไม่อยากให้คุณลูกค้าต้อง
ไปตากระตุกข้างซ้ายวะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายดีนะ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้นะฮะก็ เราแบบเดินเล่นไหมเดินเล่นไหมชิวๆเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับพี่ เช็คอินโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชบุรี เอ่อแป๊บนึงนะครับ นี่พี่พี่มาดูเนี่ย
ครับ
อันนี้ใช่โรบินสันที่เราอยู่ปะเนี่ย
โรบินสันไลฟ์สไตล์
ใช่ปะ
ใช่ เอ้า
เออน้องปายเขาอยู่เนี่ยพี่
เอาจริงวะเนี่ย
เออพอดีเลย
อ้าว
<laughs> เสร็จโจรแหละ คือบังเอิญไง
บังเอิญมาก
บังเอิญมากเพราะว่าไม่คือตอนแรกผมกะจะไปถึงบ้านไง
ใช่
เออจะไปบุกบ้านอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปให้ที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็อยู่โรบินสันพอดี
อ่า อ้าว
ไม่ใช่ที่เดียวกับเราจริงๆมั้ยเนี่ย
ผมไม่คือโรบินสันของที่เนี่ยมันมีที่เดียวเว้ยของของราชบุรีอะมีที่เดียว
อ๋อมีที่เดียวเหรอ เอ้าเหรอ
เออ
เอา
แสดงว่า
โอเค
ชัดละ
ชัดละ
อ่าผมว่าต้องตามหาละ
ปะ นี่นะครับเพื่อนๆไม่เชื่อดูนะครับผม นี่จริงๆนะครับ อยู่โรบินสันจริงๆเอ้ยคืออันนี้บังเอิญมากครับผมอันนี้จริงจังนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรานะครับผมตามหาปลายกันดีกว่า มา ผมว่าผมโหขอให้ยังไม่กลับเหอะแต่เพิ่งเช็คอินไปเมื่อไม่กี่นาทีเองผมว่าน่ายังไม่กลับหรอก พี่เต้ยว่าอยู่ตรงไหนพี่
น่าจะอยู่ชั้นบนนะ
ชั้นบนเหรอ
เออชั้นแบบคนเยอะดิ
ชั้นบนมันมันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะตอนตอนที่เราจ่ายรถ
โรงหนัง ฟู้ดพาร์คประมาณเนี้ยเออ
ฟู้ดปาร์คลงหนังมีโรงหนังด้วยเหรอ
มีครับมีเอเเขาไม่ได้จ่าย
โอ้ดีจังอ่ะเดี๋ยวเออนี่นี่ทางขึ้นมาดีเลยไป ตอนนี้ครับผมคือเรายังหาไม่เจอนะครับเพื่อนๆ ฝั่งไหนว่าฝั่งไหนว่าฝั่งไหนว่า ไหนวะพี่ เอาจริงเหรอ ไปไปไป go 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 หาก่อนหาก่อนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนวะ คือ อ่ะเดี๋ยวเราโทรหากันนะครับผมเพื่อน ปั๊บ บอกว่า ฮัลโหล อยู่โรบินสันเหรอ
ใช่
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนศูนย์อาหารจ้า
อะไรนะ
อยู่ข้างบน ศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหาร โอเคโอเค
อาทิตย์อาทิตย์
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนนะขออีกทีดิ เอา มันวางแล้วอะ ใครตาดีช่วยมองหน่อยดิตอนเนี้ย พลอยช่วยมองหน่อยดิพลอย นะครับวันมากับสาวใหม่ครับผมนี่ Watermelon Channel เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาไงเจอแล้วเจอแล้วใหม่แล้วเอาไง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 
อยู่ไหน
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนวะ
นั่งอยู่นั่งอยู่ รู้ได้ไหมครับ รู้ได้ปะ เข้าทางไหนอะทางนี้ ไป จ้าเอ๋
ตกใจจริงอันเนี้ย
ตกใจไหม
ตกใจ
นี่บอกจะมาวันอาทิตย์จะมาวันเสาร์เนี่ย ฮะ สิวขึ้นเฮ้ยซูมสิวซูมสิวซูมสิว ไหนไหนพี่ก็มาวันนี้ละ พี่ก็มีอะไรจะให้อ่ะ ไม่เชื่อเขินจริงก็ได้ว่า มันไม่เขินจริง
อุ้ยหน้าแดงเลย
หน้าแดงนี่หมายถึงปัดแก้มมา เอานะ ดีใจไหม รู้ว่าข้างในคืออะไร
คือทองไงเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
แกล้งแกล้งเปลี่ยนอะไรดู
ทองยิบทองยอดฝอยทอง นี่
เหมือนเยอะ
ขอบคุณยัง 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 โอ้ยสวยมากเด็กดีของพี่
ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย
ใส่ให้ด้วยเหรอ มาใส่ให้พี่หน่อยดิ จะใส่เลยเปล่า
เฮ้ยมาขนาดนี้แล้วอะ
โอ้ เฮ้ยเหมือนเซเลบไปบางทีอะ มา ข้างใน โหความจริงว่าจะซื้อแหวนให้นะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวซ้ำเปล่า
ไปเอาอีกแล้วถูกไหม
เดี๋ยวซ้ำเปล่า
อะไรอะไรนะ โอ้โหแป๊บนึง มือลื่นมือลื่น มือสั่นเลย ใส่งี้ปะวะถูกไหม ถูกไหมใช่
ไหน
เนี่ยอย่างเงี้ย เออ นี่ เขินอะ ก็จริงอะ ตอนนี้คนมันรวยอ่ะเฮ้ยเซเลบเกินบางทีอ่ะ โอเคครับผมก็ทำตามสัญญาแล้วนะครับผมเป็นโอ้ยจะเหนื่อยตามทำไมวะ ก็ทำตามสัญญาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ อืมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะเป็นแบบไปออกเดทกันไหมเออไหนๆเราก็เจอแล้วไปออกเดทกันไหม เอาปะ เอาปะจ๊ะ
เขิน
โอเคครับผมนะก็เพื่อนๆชื่นชอบผมก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ติดตาม
กด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
กระดิ่ง
กระดิ่งค่ะ
เออ ถ้าคลิปนี้นะครับถึง เอาอีกแล้ว เอากี่ไลค์ดิ แสนไลค์ ห้าหมื่นไลค์
แต่ไลค์แต่ไลค์
ถ้าคลิปนี้ถึงห้าหมื่นไลค์นะครับผมจะปล่อยคลิปที่ไปออกเดททันทีครับผมทุกคนแล้วเจอกัน
ปิดกล้อง
ปิดกล้อง ปิดกล้องเอามือปิดกล้อง เอ็งลืมสัญญาเปล่า
ไม่เลย
แน่ใจ
นี่
อ่ะสัญญาอะไร
ให้หอมแก้ม
ดังไปเหรอ
ดัง
งั้นถ้าหอมตอนนี้เลยได้ปะ
ได้
ได้ด้วยจริงเหรอ จริงเหรอไม่พูดเล่นใช่ปะ งั้นขอจูบปากก่อนได้ไหม งั้นหอมไหมนะเอาหน้ามา